ประเทศไทยก้าวสู่การดูแลสุขภาพประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพ ในปี 69 บอร์ดสปสช.ได้อนุมัติงบประมาณ 18 ล้านบาท เพื่อเพิ่มสิทธิการรักษาผู้ป่วยมะเร็ง 9 ชนิดในหมวดบัตรทอง นายพัฒนาพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ บอร์ดสปสช.ได้เปิดเผยว่าบอร์ดได้อนุมัติให้ใช้งบประมาณจากงบประมาณปี 2569 เพื่อให้ผู้ป่วยมะเร็งที่มีสิทธิบัตรทองได้รับการรักษาด้วยเทคโนโลยีฉายรังสี3มิติ MR Linac ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ช่วยเพิ่มความแม่นยำและประสิทธิภาพในการรักษา แต่ที่น่าสนใจคือเทคโนโลยี MR Linac นี้มีระบบการทำภาพคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าบนเตียงฉายรังสีช่วยให้แพทย์สามารถตรวจสอบรายละเอียดของก้อนมะเร็งและเนื้อเยื่อข้างเคียงได้อย่างชัดเจน ซึ่งเป็นข้อมูลสำคัญในการปรับเปลี่ยนแผนการรักษาให้เหมาะสมกับภาวะของก้อนเนื้อที่เปลี่ยนแปลง และนี่คือสิ่งที่มีผลกระทบอย่างยิ่งการใช้เทคโนโลยีนี้ในการรักษามะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งตับและทางเดินน้ำดี รวมถึงมะเร็งตับอ่อนพบว่ามีผลดีเยี่ยมในการรักษา ดังนั้นบอร์ดได้ตัดสินใจให้เป็นบริการในระบบบัตรทองเพื่อให้ผู้ป่วยมะเร็งสามารถเข้าถึงการรักษาที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพได้อย่างฟรี แต่ที่น่าสนใจคือการรักษาโดยใช้เทคโนโลยี MR Linac นี้มีผลดีเยี่ยมกับผู้ป่วยมะเร็งหลายชนิด ซึ่งประกอบไปด้วยมะเร็งที่ศีรษะและคอ มะเร็งช่องท้อง มะเร็งปอด มะเร็งตับ มะเร็งเต้านม และอื่นๆอีกมากมาย และนี่คือสิ่งที่สำคัญการเพิ่มสิทธิการรักษาด้วยเทคโนโลยีฉายรังสีสามมิตินี้จะช่วยเพิ่มโอกาสในการรักษาให้กับผู้ป่วยมะเร็งที่มีสิทธิบัตรทองและยังเป็นการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคอย่างมีประสิทธิภาพด้วย คุณคิดว่าการเพิ่มสิทธิการรักษาให้กับผู้ป่วยมะเร็งในหมวดบัตรทองนี้เป็นการดำเนินการที่ดีหรือไม่ อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นมาร่วมกันอภิปรายเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพของประเทศไทย